ที่ล้างวะ ที่ซอยเดียวกัน เรากินซอยในซอยก่อน เลือด เสียงดังนี่ว่าเนาะ
ตอนนี้นะครับเราเอาเลือดเลือดสดนะครับใส่ใน ตีนนะครับ แล้ว ลาบต่อไปเลยนะครับ อันนี้เมนูลาบนะครับ ตอนนี้นะครับเราซอยจีนนะครับ เอาไปต้มก่อนนะครับ ต้มเครื่องในนะครับผม แล้วทำมาเอามาซอยนะครับ ตอนนี้ซอยตับนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วครับผมซอยเครื่องในไว้นะครับ อย่างนี้นะครับลาบดิบนะครับ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะครับ
เครื่องเทศพริกป่น
คลุกๆนะครับใส่ เครื่องเทศไปนะครับ สองช้อนครับ พริกขั่วครับ ตำเรียบร้อยหอมครับ สองช้อนโต๊ะครับ
โอ้
จากนั้นใส่ผงนัวนะครับใส่เยอะแซ่บเยอะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ
โอ้ต้นนอกพุ่นกับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ลาบครับ
ใส่ถุงยางจุทำมันนั่นน่ะกระเหมาะเออ
ใส่พริกลงไปนะครับ
เสียอีกอ่ะ กองว่ะ
ลาบใส่ ต้นหอมผักชีเลยนะครับ
เมื่อกี้แม่รับป่ายแม่สอยว่ะ
เสร็จแล้วครับ มากินลาบควายดูกันนะครับ
กินเหรอ เปิดถ้ากับตัวหัวเลย
มันหลายแซ่ละนี่ของปูน
อันนี้ ลำตีเนี่ยสีม่วง
เออ
ลำดอกสีม่วง
กำลังไปอ่านลำไปอยู่
มีสไปยามรับ
แต่ว่าจะได้
อืมลำขนาดครับ